ลองดูก่อนลังดูก oh, well. yeah. mm ่อนลองดูก่อนลังดูก่อนเราดูก่อนพิกเอมแต่ต้องเองต้องถือได้องด้วมันเปียวว้าพิกแมตตีกันทำไรอะทำไรอะทำไอะะต้องต้องต้องดับเกงเ้อาะ้ย เฮ้ยมั่วดิชั้นน้องเนดี้นนวนี้มันห่วยฮิกแมนฮิกแมนโอ้ยหมูวายมีซีหายไปไหนวะเนี่ยบอสนี่ขมอนรอบมาดิบอสคุณต้องการอย่างนั้ไหมครับไม่ใช่บอสผมจะจัดให้เลยทางนี้ผมจะจัดให้ไงง ให้ไงใส่ดเกาะค่ให้ไงใส่ชดเกาะทองยังไงพี่พิกแม่ใส่ชุดเกาะได้ค่ะก็ใส่ชุดเกาะทองลืมไปลืมไปลืมไพริแมนขั้นหนึงเอาอะไรด้วะขนมะพริกแม่เอาดาบทองดิโหมันจะสมจริงดาบทองเลยไปยิงหงอนพี่แล้ว เม้าเม้ผิดทางเมื่อผิดทางเมื่อบอสมันโดนแน่แบบนึงนะมันโดนแน่ไหนม้าหาเข้ามาเจอไอ้น้องหอนอยู่เหรอเปล่าไม่ได้กินเลยเลยไอ้ตกน้ำไอ้บอสหาเขาบอกเกิดได้ไหมอ่ะเอาตะไคร้ไปต้มยำ ตายไม้อ่ะอือเอ่อชื่อปะเพ็กแมนอเอาเองยังฆ่าเขาได้บอสก็ไม่ตายมาบอสมาเอาชีวิตรอดกันดิบออะไรป้ายยุบผิวผิกแมนพิกแมนแมนกี้เหรอฮะแมนกี้ตายแม่ตั้งให้แม่ตั้งให้เปล่าพี่พี่เกิดต้ง้ แมนกี้แมนกี้อายทำไมแมนกี้ไม่ใส่ชุดเกาะล่ะครับแมนกี้ใส่ยังไงมันก็ตายอยู่พายโยลงไปอย่าบ้าพ่ออย่าบ้าพ่อถือใส่ยังไงมันก็ตายอยู่ดีอ่ะป่ะบอสอ่ะลองใส่มันก็ตายอ่ะลองใส่ดูดิสีมันเขาเ้าด้วยชุดเกาะเพชรอะเพชรเลยพริกพิกแมนจี้พิกไดมอนด์ บอสได้หครับของบอสหรืองค่ารู้ทุใส่ชุด้เกาะแบบไม่ต้องเข้าไปในชุดเกาะรู้เร็วกดแที่ขวาดีดด,ดูนะเองจะไม่มีทางหนีกันลอยครับลอยมากหน่อยขอบใจที่ตีนะอะไรขอบใจอย่างงามเลยจะกระเด็นไปไหนวะเนี้ ลงแล้วโดนแน่จะสับมันล่องหนดีมากเฟลมากไม่ถืออะไรเลยมันล่องหนนล่องหนนล่องหน ใช่ไหมลองหุ่นใช่ไหมเก็บทีจจ่เก็ยาพิเศษห่อยก่อนแล้วลกันเย,ย้นี่มันทำให้หนักขึ้นอีกหนึง่งนี่มันทำให้หนักนั้นเอาแบบเฮ้ยกูยอมแล้วอ่ะเอา <c oughs> ำไมตายอ่ะออาหายใจเหรอป้า่าไปไฟกับบอสมาร <c oughs> เองออก็กัมนมสะท้อนไงเออเไปไฟกับซัมบี้มาห่องประตูลบไปแล้วค้างเลยจังแรงแล้วก็บัสปาบอส <c oughs> สำหรับวันนี้บอสขอลาไปก่อนไม่สวัสดีครับ <c oughs> สวัสดีครับ <c oughs> เอาบอสเอาต่อ,ตอ <c oughs> ไม่อัดแล้วทำไม <c oughs> เหลือแคเหลือสิบสองเปอร์เซ็นต์เอาเถอะ โอเคค่ะขยักอาดอะบอสอะอัดเล่นงานอัดเล่นงานตอนนะี้กก,ก็ได้ไม่ต้องอัดก็ได้นะแต่บอสของขใครไม่อัดแล้วโอเคครับสำหรับนี้ขอลาไปก่อนไว้ดูคลิปหน้าอาเตะมงองเลยมาบอสเล่นแบบธรมธรมดาธรรมดากันบาย